เสียงของสุนัขจรจัด ราว3 ถึง 4 ตัว กำลังรุมกัดรุมขย้ำแมวน้อยตัวหนึ่ง ในพงหญ้าข้างทาง ริมถนนใหญ่ พร้อมกับผู้คนอีกจำนวนหนึ่ง ที่พากันมุงดู น้ำ สาวใหญ่วัย 40 ปี แม่ค้าขายไส้กรอก เธอกำลังจะไปตลาด และผ่านมาทางนี้พอดี น้ำ เธอเป็นผู้หญิงที่รูปร่างเล็ก สูงเพียง160 เซน แต่เธอใจใหญ่ หลังจากที่เธอเห็นเหตุการณ์ เธอพุ่งตัวของเธอเข้าไป แล้วคว้าเอาไม้ที่อยู่ในบริเวณนั้น พร้อมกับเงื้อมือ ทำท่าที่จะ ไล่หมาพวกจรจัดพวกนั้นออกไป แมวลายสีส้ม ที่กำลังล้มทั้งยืน แบบโซซัดโซเซ จากการที่โดนรุมกัด น้ำ เธอไล่สุนัขจรจัดพวกนั้นออกไปแล้ว และเธอ ค่อยๆนั่งลง เอามือลูบไล้ ไปที่ตัวของแมวน้อย ลายสีส้มเบาๆ น้ำ สาวใหญ่วัย40โดยแท้จริงแล้ว เธอไม่ได้เป็นคนที่รักสัตว์มาตั้งแต่เดิม อีกทั้ง เธอเอง ก็ต้องทำมาหากิน ขายของทั้งวัน เพื่อความอยู่รอดของเธอ แล้วอีกอย่าง ในยุคสมัยนี้ การทำมาค้าขาย มันก็ยากลำบากเหลือเกิน กว่าที่จะขายได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ เลือดตาแทบจะกระเด็น เธอค่อยๆลูบ แล้วดูอาการของแมวลายส้ม มันถูกรุมกัด จนเป็นรอยเขี้ยวอยู่นับสิบรอย แถมมีเลือดซิบๆออกมาในแต่ละรอยแผล โอ้ยแมวน้อยเอ้ย แกนี่มันโชคร้ายจริงๆฉันเสียใจด้วยนะ แต่ฉันคงจะช่วยแกได้แค่นี้แหละ สาวใหญ่ เธอพูด แล้วอุ้มเอาแมวส้ม ไปวางไว้ตรงกำแพงที่สูง เพื่อให้พ้น จากเหล่าบรรดาสุนัขจรจัดทั้งหลาย จากนั้น เธอก็ค่อยๆเดินออกไป พร้อมกับดูนาฬิกาที่ข้อมือของเธอ เธอตกใจ และยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง ฮะ นี่เราเสียเวลาไปเกือบชั่วโมงเลยเหรอ ไส้กรอกในตลาดที่เราจะไปเอามันก็ไม่ทันแล้วนะสิ ขนาดวิ่งมาทุกวันยังไม่ค่อยทันเลย เธอพูด พร้อมกับมองไปที่แมวตัวนั้น ที่เธอเพิ่งจะเดินจากมา เพราะแมวแท้ๆ วันนี้ เธอคงจะไม่ได้ขายของแล้ว งั้นก็หยุดเลยก็แล้วกัน เธอพูดตัดพ้อกับตัวเอง พร้อมกับนั่งลงพัก ที่ใต้ต้นไม้ริมฟุตบาท วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำนะสิ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ แล้วนั่งนิ่งไปครู่หนึ่ง เอ๊ะแต่เราเองก็ไม่ได้ทำบุญนานแล้วนี่นะ วันนี้ไม่มีอะไรจะทำแล้วก็ถือโอกาสไปทำบุญเลยก็แล้วกัน ว่าแล้ว เธอก็เดินกลับไปยังที่เดิม คือตลาดที่เธอจะไปรับไส้กรอก เพราะว่าวัดที่เธอจะไป จะอยู่ห่างถัดออกไปจากตลาดนิดหน่อย เธอเดินไปเรื่อยๆ พลางเหลือบมองไปยังที่ที่แมวน้อยตัวนั้น ถูกรุมกัดก่อนหน้านี้ เธอหยุดดูแมวน้อยตัวนั้นอีกครั้ง แล้วยืนคิดอยู่ครู่หนึ่ง งั้นเราช่วยแมวตัวนี้เอาบุญดีกว่า เราไม่ไปวัดละ เธอพูดกับตัวเอง แล้วค่อยๆ เดินมาอุ้มหมาแมวน้อยตัวนั้น ไปหาหมอ หมอสัตวแพทย์ เห็นว่าเธอเอาแมวจรจัดมารักษา เลยรู้สึกสงสาร จึงคิดแค่ค่ายาเท่านั้น พร้อมกับกล่าวชมในน้ำใจของเธอ ที่มีใจช่วยแมวส้มตัวนี้ ให้รอดพ้นจากบรรดาเหล่าสุนัขจรจัดทั้งสี่ตัว ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่ช่วยทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ หมอสัตวแพทย์กล่าวกับเธอพร้อมรอยยิ้ม ค่ะ น้ำ เธอตอบกลับไป แบบงงๆ เธอยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง และในใจของเธอตอนนี้ เธอกำลังคิดว่า นี่ขนาดตัวของเธอเอง ก็ยังแทบจะเอาตัวไม่รอด หาเช้ากินค่ำนี่ก็นึกว่าจะช่วยแมวสักตัวหนึ่งเอาบุญ ยังจะได้ลูกแมวมาแถมอีกเนาะ เธอนึกในใจ พร้อมทำหน้าเซ็งๆ เฮ้อ เอาวะ จะช่วยแล้ว ก็ช่วยเลยละกัน ถ้าวันหนึ่งไม่มีตังค์กินข้าว เราก็อดไปด้วยกันนะ ยายส้มเอ้ย เธอพูด พลางเอามือไปลูบที่ตัวแมวเบาๆ พี่คะ พี่คะ ตอนน้องคลอด ถ้าน้องไม่กินรกก่อน อย่าลืมเก็บเอาไว้นะคะ มันเป็นสิริมงคลค่ะ หมอสัตวแพทย์กล่าวกับเธอ ก่อนที่เธอจะเดินออกมาจากโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยง ถึงบ้านแล้ว น้ำ เธอเอาผ้าขนหนูผืนเก่าของเธอ มาปูให้แมวส้มนอน แล้วเอายาให้กิน เธอไม่เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อน และเธอเองก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปซื้ออุปกรณ์การเลี้ยงแมว มาใช้อย่างแน่นอน และทุกๆครั้งที่เธอทานข้าว เธอจะแบ่งข้าวมาส่วนหนึ่ง ให้กับแมวส้มได้กินไปพร้อมๆกันอยู่เสมอ ตอนนี้ ผ่านไปนับสัปดาห์แล้ว วันนี้ แมวส้ม เธอร้องทั้งวัน จนน้ำเองก็รู้สึกแปลกใจ แต่เธอก็พอที่จะรู้ได้ว่า แมวส้มอาจจะกำลังคลอดแน่ๆเลย เธอจึงตัดสินใจไม่ไปขายของ เธอนั่งเฝ้า นอนเฝ้า จนเผลอหลับไป เมียว เมียว น้ำ เธอลืมตาของเธอขึ้นมา พร้อมกับมองไปยังแมวส้ม นี่เธอเผลอหลับไป แล้วตื่นขึ้นมา ตอนนี้ มีแมวตัวน้อยๆเพิ่มมาอีก2ตัว สีดำขนมันวาว เมียว เมียว แมวส้ม ร้องอีกครั้ง แล้วมองไปอย่างที่ขาของเขา น้ำ เธอมองตามแมวส้มไป มันคือคราบ มันคือแผ่นบางๆ สีน้ำตาลที่เปียกชุ่มอยู่2อัน น้ำมองดูอยู่ครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆหยิบขึ้นมา ผึ่งลมให้มันแห้ง และเธอรู้ และมั่นใจว่า มันจะต้องเป็นรกแมวแน่ๆ และแมวส้มเอง คงตั้งใจที่จะให้เธอ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว แมวจะรีบกินรกของลูกก่อน หลังจากคลอดออกมา ตอนนี้ผ่านมาแล้วนับสัปดาห์ น้ำ เธอแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะความสนของแมวน้อยทั้งสอง เธอกลายเป็นทาสแมว เธอกลายเป็นคนที่รักแมว เธออยู่กับแมว และรกแมวแห้งๆอีกสองอัน ที่นำพาโชคลาภมาให้กับเธอ อย่างแปลกประหลาดจนน่าแปลกใจ เธอเอารกแมวใส่พาน แล้วเลี้ยงด้วยนมสด และสวดคาถาบูชา ตามที่ในเน็ตบอก เธอสวดไป พร้อมกับยิ้มไป ก็มาหลายงวดติดต่อกันแล้วนี่คะ ฮ่าฮ่า เธอแอบยิ้มอยู่ในใจ